สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับจะพาไปเก็บมันเบอรี่ จะพาไปเก็บมันเบอรี่สายพันธุ์ไวคิง นะครับตอนนี้เริ่มสุกแล้วนะครับ <laughs> เราก็จะได้ยินเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับของ นกนะครับน้อยใหญ่ที่ได้เข้ามาอาศัยที่นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไปดูนะครับเข้าสู่ซุ้มมันเบอรี่พันธุ์ไวคิง อ่าอันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำนักงานเกษตร นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนะครับ เป็นฐานเรียนรู้ที่ห้ามันเบอรี่นานาชาติ นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฐานเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของมัลเบอรี่นานาพันธุ์มี อะไรบ้าง นะครับการปลูกการดูแล นะครับเอาเดินไปเลย ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศนะครับช่วงที่ มัลเบอรี่นะครับสายพันธุ์จากประเทศออสเตรเลีย นะครับที่ได้สุก นะครับชื่อพันธุ์ไวคิงนะครับไวคิง สุกสีขาวนะครับ สุกจะสีขาว รสชาติจะหอมเหมือนน้ำผึ้ง นะครับลูกจะยาวเริ่มแล้วครับนี่ นะครับนี่สุกแล้วนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยสุกแล้ว อ่าเก็บได้เลยนะครับนี่สุกแล้ว นี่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 อย่างเงี้ยครับ อ่าพี่ต้องทุกท่านนะครับนี่นะครับ นี่สุกละ เยอะเลยนะครับเริ่มสุกเยอะแล้วนี่นี่นี่นะครับเห็นไหมครับนี่ หอมเหมือนน้ำผึ้งนะครับอ่าไม่มีรสชาติเปรี้ยว นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับ ไม่ต้องไปถึงประเทศออสเตรเลีย <laughs> นะครับก็เชิญชวนเลยนะครับเนี่ยสุกเยอะเลย อ่ะเอามาให้ดูนี่นี่นี่ใช่หมดเลยนะครับนี่ นะครับ เนี่ย ก็ พี่น้องหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่ามันเบอรี่สุกหรือยัง นะครับก็ แจ้งทุกท่านเลยนะครับ <laughs> สุกแล้วนะครับทั้งของไทย นะครับของต่างประเทศเนี่ยใช่หมดเลยนะครับเนี่ยลูกขาวๆนวลๆอย่างนี้แหละครับ ให้รีบเข้ามาเลยนะครับ <laughs> ก่อนก่อนที่มันจะหมดก่อน หมายถึงว่ามาเร็วไปเร็ว นะครับเขาจะมาเร็วไปเร็วมากนะครับเขาสุกเร็วนั่นเองนะครับเขาจะสุกเร็ว อ่าเดี๋ยวผมจะเก็บก่อนอู้นี่ลูกใหญ่มาก นี่นะครับถ้าเราแต่งกิ่งดีๆนะครับ อ่าถ้าแต่งกิ่งดีๆเนี่ยลูกลูกเขาจะใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ยครับจะฉ่ำมากอ่าเราดู นี่นะครับนี่ฮะ อันนี้พันธุ์ไวท์คิงนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ลองชิมดู หอมนะครับ หอมหวานเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เอาไปดูของไต้หวันนะครับ ไต้หวันสุกหรือยัง ติดกันเลยนะครับ ประเทศไต้หวันนี่สุกเหมือนกัน นี่นะครับ ไต้หวันสีจะแดงอย่างนี้นะครับ เนี่ยไต้หวันสีจะแดงอย่างนี้นะครับ อันนี้จากประเทศไต้หวัน อ่า สีจะแดงอย่างนี้ นี่นะครับ แบบนี้ เนี่ย เนี่ยนะครับ สีจะแดงอย่างนี้นะครับ จากประเทศไต้หวัน อืม รสชาติหวานอร่อย นะครับ ร่องนี้จะเป็นไต้หวันนะครับ นี่นะครับ สุก เยอะเลย อ่า เนี่ย นะครับ จากประเทศไต้หวัน เชิญชวนนะครับ พี่น้องทุกท่านเลย ที่ถามผมมานะครับ ว่าสุกหรือยัง สุกแล้ว เดินไปฝั่งนี้ ตลอดแถวเลยนะครับ นี่ นะครับ สุกเต็ม <laughs> ใช่นะครับ นะครับ มันเบอรี่พันธุ์นี้นะครับ ถือว่า หาดูหาชมได้ยาก นะครับ หาดูหาชมได้ยาก ก็ปีหนึ่งจะสุกประมาณสามครั้ง การขยายพันธุ์นะครับ จะขยายพันธุ์โดยการเสียบยอด นะครับ โดยขยายพันธุ์โดยการเสียบยอด โดยใช้ต้นตอของของไทยเรา นะครับ ของประเทศไทยเรานะครับ เสียบยอด นะครับ เพราะว่าจะ ชำไม่ติดนะครับ ฉะนั้นการขยายพันธุ์มัลเบอรี่สายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยจะต้องเสียบยอด การไปแปรรูปนะครับ ก็เป็นน้ำเป็นแยม แล้วก็เรื่องของไวน์ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไวน์ขาวนะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ นะครับ ภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านเลยนะครับ อ่า ก็ที่ตั้งไร่นะครับนะครับ ผมก็อยากให้พี่น้องมาสัมผัส เนาะที่ตั้งไร่นะครับ ถนนเส้นหลัก บุรีรัมย์อำเภอคูเมืองนะครับ กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ฝั่งขวามือ Google Map ไร่ดินชุ่มฟ้า นะครับ ไร่เราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ามาชมไร่ ชมชิมฟรี นะครับ ชมชิมฟรีนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ นะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว นะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เนาะ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ มีหลากหลายอย่าง นะครับ อยากให้เข้ามาสัมผัสธรรมชาติ โดยเฉพาะช่วงนี้ครับ นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ เป็นช่วงที่มันเบอรี่สุก เนาะ มันเบอรี่สุกนะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้มา มาสัมผัสนะมาลิ้มลองรสชาตินะครับ มาลิ้มลองรสชาติ นะครับ ว่าอ่ามัลเบอรี่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ มีรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ หลายท่านอาจจะเคยกินแค่แค่ของประเทศไทย นะครับ ไม่ต้องไปถึงออสเตรเลียครับ วันนี้ก็สามารถ ได้ชมได้ชิมได้เห็นได้นะครับ ก็เลยว่า อยากให้พี่น้องได้มานะครับ ได้มาสัมผัส นะครับ เส้นหลักเลยนะครับ บุรีรัมย์อำเภอคูเมืองเส้นหลักเลยนะครับ เลี้ยวลงมาแค่ร้อยเมตร นะครับ เลี้ยวลงมาแค่ร้อยเมตรนะครับอ่า ผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆ ชิมไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ครับเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเอาไปฟิต ไปฟิตแช่เย็นเนี่ยจะอร่อยมาก นะครับ สีขาวเนี่ยจะบำรุงปอดนะครับ ถ้าว่าสรรพคุณ ของสี สีขาวบำรุงปอด สีแดงบำรุงหัวใจ นะครับ อันนี้จะออกสีขาวจะบำรุงปอด ปอดแข็งแรงก็ถือว่าดีครับ เนาะปอดแข็งแรงถือว่าดีมากๆนะครับ ก็ยาวไปนู่นแหละครับ ยาวไปนู่นเลย นี่ตรงนี้ก็ดกนะครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็แวะมาครับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย สู่ไร่ดินชุ่มฟ้า สักครั้งหนึ่งครับ อยากให้ทุกท่านได้มาเนาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ